เป็นคนทำเค้กมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเค้กเลย แล้วก็นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ทำทั้งวันเลยค่ะ
หน้าตาอันนี้ถือว่าโอนะเดี๋ยว
ปั้นเป็นงานที่ละเอียดแต่ว่าสวย ถ้าเราผ่านไปได้มันจะดีมาก
เราก็ ถ้าเกิดมัดหมี่ขายได้ก้อนละสักห้าพันมัดหมี่ก็จะชอบ
ถูก
โดยอัตโนมัติ
ถูก ดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะพาไปแอบดูนะคะว่า วันนี้วันนี้จะบอกว่าห้องเค้กมีการเรียนการสอนกันนะ แล้วก็ เป็นเวิร์กช็อปนะคะ เจอตัวนะ แล้วก็มีอยู่สามท่านวันนี้นะคะ เป็นเค้กรสมันเป็น best seller เลยนะคะ ของการทำเค้กสามมิติ วันนี้นะคะวิลินก็พามาดูในห้องสอนสตูดิโอจริงๆแล้วกันนะว่าเป็นอย่างไรต้นแบบอันนี้สีแดง
ต้นแบบ วันนี้เป็นเค้กรสค่ะ
เค้กคาเค้กนะคะ ต้องบอกว่ารสนี้นะคะคือ best seller จะบอกว่า ใครทำรสได้ถือว่ารับออเดอร์ได้เยอะแล้วนะคะ เพราะว่านี่นี่เป็นเป็นไอเดียที่คนสั่งเยอะ แล้วมันสามารถเอา adapt ไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะโอเค นี่คือทรงรสที่ครูพี่จิ๊บทำไว้ นี่เลยยางไม่แบนนะยางไม่แบนทำอย่างไร ใครเคยเกิดปัญหาที่แบบว่าทำตัวยางรถไปแล้วมันแบนบ้างไหม เราเคย <laughs> ไม่ใช่อะไรที่ร้านเคย นะ นี่เลย อันนี้นะคะ ด้านในอันนี้เป็นช็อกบอล นะ
เป็นเค้กตัดเข้าไปก็เป็นเค้กนะ
อืมกัดเข้าไปทานได้ไม่ใช่น้ำตาลทั้งก้อนเลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเราจะเน้นว่าเค้กสวย สวยได้อร่อยด้วย คือสวยด้วยแซ่บด้วยเอาอย่างนี้ละกัน ขออนุญาตหมุนกล้องมาตรงนี้มาดูนะ เรานั่งห่างกันแบบนี้เลยนะคะ นั่งห่างกันมาก ห่างไกลเนาะ แต่ช่วงนี้นิดนึงแล้วกัน
อ่ะ
เนาะ
สัมภาษณ์พี่แป๊ดนิดนึงวันนี้พี่แป๊ด วันนี้ตั้งใจทำแบบเห็นเห็น
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ค่ะ
เห็น inspiration พี่แป๊ดก้อนนี้แล้วแบบ อยากให้ทุกคนเห็น
อันนี้ของใครทำ
ของพี่แป๊ดทำเอง
หา
ทำทั้งวันเลยเมื่อวาน
<laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ทำทั้งวันเลยค่ะ
หน้าตา อันนี้ถือว่าโอนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมีเวอร์ชั่นที่เราทำแรกๆเรามีเวอร์ชั่นที่เราทำแรกๆค่ะ
ใช่
ไม่ได้ ไม่ได้มีเบ้าน่องเบ้าหน้าเบ้าตาแบบนี้
เหรอคะ
คือหน้าก็จะเป็นแบบ เหมือน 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 เหมือนเอาตาดำมาติดอะค่ะ ไม่มี ไม่มีความเบ้าหน้าเบ้าตาโหนกหน้าโหนกตาไม่มี
นี่ พี่แป๊ดยังไม่ได้เรียนปั้นในคอร์สปั้นคนแต่ถ้ามาเรียนเดี๋ยวจะรู้หลักการที่ถูกวิธีมากกว่านี้
นี่เลย อ่า
อันนี้ถือว่าเก่งแล้วทั้งที่ยังไม่ได้เรียนเลย
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียนคือเริ่มเองก็ถือว่าโอเค แต่ถ้ามาเรียนคอร์สปั้นคนนะคะ จะ จะมีแบบว่าเทคนิคเยอะแยะมากมายที่ทำง่ายขึ้น เพราะว่าพี่แป๊ะบอกว่าทำทั้งวัน
ใช่
ใช่
ทำทั้งวันนะปั้นทิ้งไปแล้วทั้งสิบหัว
อ่าโอเค
สิบโอ้โห อันนี้คือต้องเห็นถึงความพยายามเลย
ยินยอมความพยายาม
ใช่
คือจะไปให้คุณหมอก็เลยเนี่ยถ่ายรูปคุณหมอมาให้ดู
ชื่นชมมาก
อ่า
อ๋อ อันนี้คือต้นแบบ
ต้นแบบ
ซึ่งแบบ
อ่ะ
พี่แป๊ดพี่แป๊ดก็ใส่ชุดอ๋อมีระบายสีด้วย
อ่า อ่ะโอเค
อ่า
ในเรื่องของทรงผมอ่ะแสกข้างได้
ทรงผมเอาทรงผมหมอใช้ได้เอาทรงผมไปก่อนก็แล้วกันนะ
นะ ได้ แต่ทีนี้ว่าเดี๋ยว หน้าหน้าเขาอาจจะมีความเรียวในนี้นะคะต้นแบบแต่อันนี้เรายังไม่รู้หลักการเนาะว่าเราทำหน้ากลมหน้าเรียวได้อย่างไร
ค่ะใช่ อ่ะ
วันนี้พี่แป๊ดมากี่คอร์สแล้วคะกี่ครั้งแล้วหรือว่าครั้งแรก
ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สามสองอันแรกเป็นอะไรเอ่ย
เป็นตุ๊กตา
แอร์เมส Hermes คือเป็นทรงกระเป๋า
แอร์เมส ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าเป็นคนทำเค้กมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำเค้กเลยแล้วก็ไม่เคยทำงานปั้นเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
อืมอ่ะแล้วก็เราทำเค้กอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำ
พี่แป๊ดพี่แป๊ดมาชอบพี่แป๊ดหกสิบกว่าแล้วเนาะ
หกสิบจะเจ็ดสิบแล้วนะหกสิบเจ็ด
คือวันแรกพี่แป๊ดมาบอกว่าเอ้ยฉันจะทำได้ไหมเนี่ย
<laughs> จะลืมหน้าลืมหลัง
อ๋ออุ้ยหกสิบกว่าทำได้ขนาดนี้โอเคเลยนะ
นี่เราเลยคิดเลยว่าเราจะไปสอนแม่เราด้วย
ทำได้แบบนี้โอเคเลยนะ
อ่อนกับคุณแม่คุณปีเดียวเองค่ะ
ใช่ใช่ ห่างกับแม่ปูปีเดียวแล้วแม่ปูอยากทำเค้กมาก
ค่ะ อ๋อ
เออแล้วเราก็แบบว่าเอาไหวเหรอแม่เอาจริงเหรออะไร
ใช่ใช่เพราะเขาจะมีปัญหาเรื่องสายตา
แต่เนี่ย
แต่พี่แป๊ดอะโชคดีพี่แป๊ดสายตาได้ใช่ไหม
อ่า คือ
ครูเขากระจกใหญ่เลย
เรียนทำให้ตุ๊กตาฮีโร่เนี่ยนะคะ
อะไรเอ่ยกระจกใหญ่ไปไหม
แล้วก็กลับไปวันเกิดหลานก็เลยทำแจกเพื่อนหลาน
อื
อ่า
คนละกระบะอุ้ยเด็กชอบใจกัน
ม
มันไม่
ใหญ่
อืมอืม
ได้อยาก
เลย
อืม
แต่เห็นไหมมัน
ขอกลับบ้านกันใหญ่เลยค่ะ
อันนี้คือความสุขของคุณยายแล้วเนาะ
งุ้มเข้าไปด้านในที่จริงอ่ะมัน
ความสุขคุณย่า
อ่า
ต้องเป็นแนวตั้ง
อันนั้นเป็นคุณย่าอ๋อ
คุณย่า
อ่าฮะแสดง
ค่ะ
ต้องอยู่แนวตั้งอย่างนี้ถูกไหม
ว่าโอเคไอเดียก็คือว่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำเพื่อไปสร้างรายได้เราทำเพื่อสร้างความสุขให้กับ
มันจะไม่ได้แล้วงั้นเราต้องลดต่ำลงมาแล้วก็ให้เขาอยู่ในทรง
ความสุขให้คนรอบข้างใช
คนรอบตัวก็ได้ใช่อย่าง
ขยับลง
่
พี่แปนนี่คือ
มาอีกหน่อยให้ต่ำลงมา
อันดับแรกคือต้องการทำไปให้หลาน
ทำให้หลานค่ะ
โอ้ยฟังถึงหลานแล้วดูมีความสุขนะคือแบบว่า
น้ำอะไร อ่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
ตั้งใจทำตรงนี้สิ่งที่หลานชอบด้วยมัน
ค่ะ
เวลาถ้าเราทำแล้วเขาแบบยังไม่ได้ไซส์ที่เราต้องการแล้วเราต้องการลดอ่ะ
ไม่ใช่แบบว่าเป็นเค้กทั่วไปที่แบบว่า อ่าเขียนชื่อมา
เราก็ใช้น้ำลูบ
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เขาชอบด้วย
แล้วก็ เช็ดเห็นไหมแล้วก็ค่อยๆเช็ดแต่เขาแต่ต้องระวัง
คือเอากลับไปบ้านนะหลานรู้หมดเลยนะ
เรากรณีกรณีเนี้ยใช้เฉพาะเวลาที่มัน
หลานบอกว่าอุ้ย ตัวอะไรอะนะสไปเดอร์แมนตัวอะไรแบทแมน
ผิดพลาดจริงเพราะว่า
อ๋
คราบน้ำอ่ะมันก็
แล้วก็มีตึกใช่
อ
ยังอยู่เห็นไหมคราบน้ำมันก็จะยังอยู่เนี่ย
ไหมคะ เขาบอกว่า อุ้ยยากคอนโดคอนโดเยอะแยะเลยกินคอนโดก่อนนะเขาว่าอย่างเงี้ย
อ๋องั้นดีมากๆเลยเพราะว่าทำไปก็คือสามารถเอาไปให้เอาไป birthday ได้เลย
ค่อยๆลูบ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ย
birthday พอดี birthday หลานพอดีค่ะ
ตรงเนี้ยต้องเป็นทรงตรงตรงหมด
อ๋อ โอเคดีเลยเหมือนนี่เลยแสดงว่าแกะรอยน้องเบสหรือเปล่าน้องเบสก็แบบนี้เลย
เหมือน มันงุ้มอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้อง
เหรอคะ
นะคะมาทำแล้วก็เอาไป birthday กับ
ใช่
ให้กับพี่ตรงๆอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนแบบอยากจะ
เออ
มันต้องเป็นแนว
โชว์ความตั้งใจสิ่งที่
ค่ะ
จริงมันงุ้มเข้าอย่างนี้ถูกไหมที่จริงมันต้องอยู่ในแนวตรง
เขาแบบอยากจะมอบให้คือแบบเขาตั้งใจมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะไม่ได้เป็นแบบ
เนาะแล้วก็อันที่สองเป็นเรียนอะไรคะ
อย่างนี้
เค้กกระเป๋าค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเอาลงมา
อ๋อ
พอเค้กกระเป๋าเนี่ยมันใกล้วันเกิดหลานใช่ไหมคะ
ให้เขามาอยู่ในรูปทรงที่
ก็เลยจัดปาร์ตี้เล็กๆที่บ้าน
เป็นแนวตรง
อือหือเพื่อจะ
พวก
ไม่ไม่ได้เอ็นเข้าไป
โชว์เค้ก
พวกจะโชว์เค้กแล้วผู้ปกครองเนี่ย
ด้านใน นะสมมติให้
คือพ่อแม่เด็กๆเขาก็มากันเขาก็ตื่นเต้นกับกระเป๋าใหญ่เลยค่ะ
คาบดำๆเนี่ย
เออเราได้บอกไหมว่าเราทำเอง
บอกค่ะก็เขาไม่กล้าทานถ้าถามทานได้ไหมทุกคนถามเค้กไฮโซ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะเรารู้สึกยังไงบ้างกับเค้กที่เราทำแล้วก็มีคนมาชอบมีคนแบบว่า
ข้างบนไปเยอะ ที่จริงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
เออรู้มีคนแบบว่าอุ๊ย
ถ้าเราจะทำให้มันสูงขึ้นมาเราก็ต้องรีด
ตื่นเต้นกับเค้กเราอย่างเงี้ยรู้สึกยัง
มันก็จะเป็นนูน
ชอบค่ะก็ดีใจ
ไงบ้างคะ
แต่ตัวเอได้เนี่ย
ค่ะ ฟิน
อ๋อ อันนี้แหละคือความรู้สึกที่เราไอ้นี่เนาะคือเหมือนว่าเราทำมานานแล้วแบบ
ใช่ ค่ะ
คนที่เรารักแบบชอบหรือว่าเขาแบบเออเห็นความตั้งใจความพยายามเรา
ค่ะ ค่ะ ก็เนี่ยอยากจะทำเค้กตุ๊กตาเวลาวันเกิดเพื่อนวันเกิดอะไรแล้วไปให้เขาคงแบบปลื้มอะเนาะ
อืมอันนี้น่ารักมากๆเลย
คือเอาอย่างนี้ไปก่อนเอาไปแจกเพื่อนแจกอะไรอย่างเงี้ยครูลูกครูหลานอะไรอย่างเงี้ย
นี่ และอันนี้
ก้อนแรกให้หลานก้อนที่สองวันเกิด
ใช่
ก้อนที่สามนี้คือให้คุณหมอ
ค่ะ ให้คุณหมอ
คุณหมอคือพี่เป็นคุณหมอประจำตัว
พี่แบทมีไอเดียทุกก้อนเลย
ประจำตัวค่ะประจำครอบครัว
เหรอคะ เห็นไหมคือน่ารักมากๆเลยบางคนอ่ะเอาไปคือแบบว่าเอาไปทำให้คนใกล้ตัวให้
มีความสุข
ใช่แล้วตัวเราเหมือนเราให้เขานะแต่สิ่งที่เราได้คือ
ค่ะ ความสุข
เราก็ได้รับความสุขเช่นกัน
ค่ะใช่ค่ะ
เนาะโอเควันนี้เป็นยังไงบ้างเอาเรื่องของวันนี้
ก็เนี่ยเรียนรถก็ยังไม่รู้จะ <laughs> ยังไงเพราะว่าเป็นคนเฉย
ได้ไอเดียไหมคะ
เห็นมัน ก็ได้ไอเดียว่าเดี๋ยวทำรถเสร็จเอาคุณหมอมานั่งหน้ารถก็แล้วกัน
อ่า
เพราะคุณหมอก็คงแบบ แกเรียบร้อยอ่ะแกคงไม่มีรถสปอร์ตคงไม่กล้าขับรถสปอร์ตหรอก
อ่า อ่ะอาจจะเป็นรถในฝัน
เอออาจจะรถในฝันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราสามารถ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาคุณหมอก็อาจจะไปให้แก
อ๋อดีจังเลยนะคะ
แกก็ต้องถามว่าทานได้ไหมครับอะไร
บอกคุณหมอทานได้ค่ะข้างในก็เป็นเค้กนะในรถก็เป็นเค้กเหมือนกัน
อ่า
เนาะถ้าบอกว่าเราทำเองนี่เขาคือ
เขาก็ปลื้ม
ใช่ใช่คือฟังแล้วยังรู้สึกปลื้มเลยเพราะว่าอายุนี่คือแบบว่าคือหกสิบกว่าแล้วอย่างเงี้
ทานะ เวลาเวลาเอา
จะ
ยคือ
ที่ทาปาดหนังออกนิดนึงแล้ว
เจ็ดสิบแล้วค่ะ
จริงเทียบกับแม่คือทำแม่
เราก็ทา
<laughs> เดี๋ยวต้องให้แม่มาเรียนบ้างละต้องให้แม่ดูพี่แป๊ะเป็นตัวอย่าง
ใช่
ไป
นะ
ก็ ก็ยังคิดว่าสงสัยจะไม่รอดตอนแรกอะนะต้องลืมนู่นลืมนี่แน่
แล้วเป็นไงคะหลังจากที่เรียนไปเรารู้สึกว่ายังไงความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมเอ่ย
ๆก็ชอบแฟนบอกว่าเธอจะปั้นไปถึงไหนจะไปขายใคร
ชอบไม่ชอบคือเอกสารทุกอย่างพี่แป๊ดเอาเข้าแซฟแฟ้มเรียบร้อยเลยนะคะ
นี่ไงใส่แฟ้มเรียบร้อย
นักเรียน
เรียบร้อยดีมากเลย
อ่า
นักเรียนตัวอย่างมากๆเลยนะ
เพราะว่ากลัวกลัวลืมกลัวหลงค่ะ
ใช่
โอเคได้ขอบคุณพี่แป๊ดมากเลยนะคะขอบ
ค่ะ ขอบคุณแล้วพี่ก็ดูอยู่เรื่อยเลยนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ดูทุกวันเลยถ้าวันไหนมีเวลาก็จะดูค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เท่าไหร่เหรอคะคุณอุ้ย
สวัสดีค่ะ ข้อที่สองแล้วค่ะ
คอร์สที่สองคอร์สแรกเป็นอะไร
เป็นปั้นคนค่ะ
มาถึงก็งานยากเลย
ค่ะมาถึงก็ปั้นคนเลยค่ะ
โอ้ ชอบของยาก
ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างคะปั้นคน
<laughs> ตอนนี้ก็ยังยากอยู่ค่ะ
นี่ก็ยังยากอยู่
จริงๆต้องบอกว่าคืออย่างครูปูอ่ะครูปูก็ตอนแรกกลัวเรื่องการปั้นคนเหมือนกัน
ค่ะ
นะพอไม่รู้เทคนิคพอไม่รู้ไอ้นี่พอไม่รู้แบบว่าขั้นตอนว่ามันควรจะอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ปั้นคน ใช่ กลิ่นน้ำปลาโชยมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคอร์สคนจริงๆแล้วเป็นขั้น advance
ค่ะ
กล้ามากมาลงคอร์สคนก่อนเลยแล้ว
ปกติเราจะฝึกกันในเรื่องของพวกปั้นตัวสัตว์อันเนี้ยก่อนเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วเราไป advance คน
ค่ะ
อืมอืม
แต่ของของอุ้ยคุณอุ้ย ไปคนเลย
ปั้นคนเลย
อืม
advance เลย
advance เลยข้อดีของการ advance มันก็ทำให้อันอื่นดูง่ายไปหมด
ถูกต้องโอเครถรถรถวันนี้รถ
นะถ้าเกิดว่าเราเรา
วันนี้เลือกเป็นมินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์ค่ะสีส้ม
คือคือเราเรียนคอร์สรถนะแต่เราไม่ได้ fix ว่าเอ้ยจะต้องทำรถคันนี้แล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรเนาะเพราะว่าถ้า
ใช่ โอเค
กะว่าถ้าเกิดเรียนเสร็จไปทำรถคันอื่นๆก็ต้องทำได้
ก็ทำได้ใช่ อันนี้เป็นแค่เหมือนแค่หลักการเฉยๆ ไม่ใช่ว่าจะเรียนมินิก็ต้องมาเรียนหนึ่งคอร์ส จะเรียนสปอร์ตก็ต้องมาหนึ่งคอร์ส รถตู้ก็หนึ่งคอร์ส ไม่ใช่นะ
อันนี้เดี๋ยวไปดู
คือเอาไป adapt ใช้ได้เลย ถ้ารถตู้ก็ทำคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ แล้วก็เปลี่ยนสี แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดการเก็บ detail นะตรงนี้
ค่ะ
นิดหนึ่งนะคะเนาะแล้วเรียนเรารู้สึกเป็นไงบ้างคะ เรียนเรารู้สึกเป็นไงตั้งแต่คอร์สคนเลย
หมอรู้สึกว่างานปั้นเป็นงานที่ละเอียดแต่ว่าสวย
อืม
ค่ะ
ถ้าเราข้ามไปได้นี้เราก็
ถ้าเราผ่านไปได้มันจะดีมาก
<laughs> แล้วเราเรารู้สึกรู้สึกไหมว่าเค้กแบบนี้มันต้องขายแพง
ใช่ค่ะ
เนาะคือมันต้องแบบเพราะว่ามันลง <laughs> เพราะมันลง detail เยอะมากๆเลยนะคะในนี้เนาะโอเคมันลงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนร่วมคอร์สกำลังจะเป็นลมค่ะ
เราไปดูกันว่าน้องมัดหมี่เกิดอะไรขึ้นคะคุณน้อง
อันนี้มันนี่คือเขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงจากคนที่ไม่เคยทำเค้กมาก่อน
เคยทำเค้กไหมอันนี้เคยทำเค้กไหมคุณอุ้ยเคยทำเค้กไหมคะ
ทำเค้กค่ะเป็นเค้กครีมเค้กทั่วไปค่ะ
อ๋อแต่อันนี้มามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มมูลค่าของเค้กขึ้นไป
แต่ ใช่ค่ะเพิ่มงานปั้นค่ะ
โอเคได้เพิ่มมูลค่าออกไปตรงเนี้ยถ้าเราสามารถทำให้มันตอบโจทย์เขาได้เนาะอันนี้ key เลยนะคะว่าถ้าเกิดเราทำให้มันตอบโจทย์เขาได้อะเราจะสามารถชาร์จราคาได้เพราะว่าเขามีความต้องการ
ค่ะ
ผู้ขำมัดหมี่อ่ะคือมัดหมี่อ่ะเป็นคนที่ไม่เคยทำเค้กมาก่อน
นะ ไปส่องดีกว่าเดี๋ยวไปส่องน้องมัดหมี่
ค่ะ
น้องเพิ่งทำเค้กครั้งแรกคือเมื่อวานนี้
ดีกว่า น้องขาเกิดอะไรขึ้นคะเสียงถอนหายใจดังมาก <laughs> เกิดอะไรขึ้นคะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงขอสัมภาษณ์หน่อย
ยากค่ะ <laughs> เมื่อวานเมื่อวานเรียนเค้กดึงเงินแล้วรู้สึกแบบอุ้ยทำได้นะอะไรประมาณเนี้ยแบบไม่เคยทำพอมาปั้นแล้วมัน
ครั้งแรก อืม อืม อืม
มันยาก
มันใช่ไหมมันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา <laughs> มันไม่ใช่เรา
<laughs> คือเราได้เรียนรู้แล้วกันนะว่าอันไหนคือใช่อันไหนคือไม่ใช่เนาะแล้วก็
ใช่ค่ะมันคือเหมือนแบบว่า
มัดหมี่ฟันธงได้เลยตอนแรกมัดหมี่จะไปเอ่อเขาเรียกอะไรเค้กโบราณอ่าเมื่อเมื่อวานมาก็ได้ไอเดียโอ้ยฉันไปอย่างนี้ก็ได้มีอีกทางนึงวันนี้มาลองเรียนตรงนี้โอ้ฉันรู้
อ่า อ่า
เฮ้ย
แล้วว่า
อยากอยากอยากทำแบบเนี้ยของเค้กเด็กนะเด็กผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
อืม
พอมาทำแล้วมันไม่ใช่เรา
อ่าถ้าเกิดมันไม่ใช่มันมีไอเดียอย่างเงี้ยมันมีไอเดียหลายอย่างคือเรารู้ว่าเราไม่ใช่แนวนี้เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำอะไรที่มันไม่ไม่เหมาะกับตัวเราอ่ะมันจะเป็นการ
เรารู้
drain energy เนาะคือการที่ดึงพลังเราไปทีเนี้ยเราถ้าเราลองพยายามก่อนเดี๋ยวนะพยายามยังพยายามยัง
พยายามแล้วพยายามนั่ง
พยายามยัง
งงอยู่พักหนึ่ง
เราต้องมาสรุปตอนเย็นว่าใช่หรือไม่ใช่
<laughs> ถูกต้อง คือณตอนนี้มันยังอยู่ใน
อืม
process นะคะ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกอย่างเลยเนาะ
อันนี้ต้องใจเย็นมากแบบ
ใช่
ถูก
มากๆต้องแบบปานีตมากๆแล้ว
ให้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 งานขึ้นมา
นี่
มันมันคือไม่ใช่หมี่
มันจะได้เป็นแบบส่วนที่เรามัดหมี่ต้องตรงข้ามกับพี่แป๊ดนะคะทุกคน
ต้องพี่แปด
ใช่
ค่ะ
ต้องต้องเอาดึงพลังกับพี่แป๊ดเนี่ยมามัดหมี่
เขาแบบนิ่งมากอ่ะ
เป็นคนชอบตุ๊กตาไง
อ๋อ
มันก็เลยแบบไม่เบื่อนั่งปั้นทั้งวันเลยนะคะ
นี่
จริงๆต้องบอกว่ามันมาฝึกสมาธินะคะ คลาสนี้
ปั้นทั้งวันเลยแปดถามเขาจะได้สักเท่าไหร่ก็ปั้นจนสิบหัวแล้ว
หนึ่งแต่ตัวเองก็ต้องมีชั่งให้เขา
อืม
ปั้นแล้วทิ้งไงมันหัวเละอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่ามันไม่ใช่ชิ้นส่วน
มีมีนักเรียนบางคนบอกว่ามันเหมือนเป็นการมาทำสมาธิ
เป็นว่า
<laughs> มาที่นี่ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าไม่ได้คิดจะขายไม่ได้มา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 หัดทำไปเรื่อยๆฝึกสมาธิ
แต่ แต่ถ้าให้เราดูผลงานของมัดหมี่อ่ะอันนี้คือผลงานคือได้นะคือเขายัง
เราก็ยังงงว่าคุณไม่ชอบยังไงทำไมทำได้
เดี๋ยวถ้าเกิด
คือทรงรถอ่ะมันก็ได้หนึ่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดมัดหมี่ขายได้ก้อนละสักห้าพันมัดหมี่ก็จะชอบ
ถูก
โดยอัตโนมัติ
ถูก จะบอกเลยว่าจุดหนึ่งนะคะ ที่ถึงแม้เราไม่ชอบ แต่เราเปลี่ยนมาชอบได้ก็คือมันสร้างรายได้นั่นเองนะ ทีเนี้ยอย่าเพิ่งถอดใจเพราะมันแค่กี่ชั่วโมงเอง
ครึ่งวันเอง
สองสาม ชั่วโมงเองนะคะ เราก็เดี๋ยวมาดูดูมาดูซิซูมหน่อย คนที่บอกว่าไม่ได้ ขึ้นได้เบอร์นี้อ่ะไม่ได้ตรงไหนอ่ะ
คือรูปทรงได้แล้วเดี๋ยวเราตกแต่งจนครบอ่ะมันก็จะออกมาถูกเพราะ
มันก็จะสวยอีก
นะ
ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มันมี
แบบเมื่อวานการอะไรนะการที่ปาดครีมกะไม่ได้แน่เลยทำไม่ได้แน่เลย
ปาดครีม ตอนตอนตอน
แล้วสรุปแล้ว
พอเสร็จแล้วโอ้ยสวย
<laughs> เดี๋ยวเอาอย่างนี้วันนี้เราทำเสร็จเราโพสต์ลง Facebook ดู แล้วลองดูดีว่าหลายๆคนที่มาดูอ่ะจะรู้ไหมว่านี่คือมือใหม่ นี่คือคน
นี่คือรสอะไร
<laughs> นี่คือที่บอกว่ายากอะไรอย่างเงี้ย มาดูคอมเมนต์เพื่อนๆกันดีกว่าเนาะ เพราะบางทีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่า อ่า สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ย เราว่าเราไม่เก่งอ่ะ แต่บางคนแบบมองแล้วไม่ใช่ แล้วประเด็นคือถ้าขายได้สร้างรายได้ได้ จะความชอบจะมาเลยจ้ะ <laughs> ความ passion จะมาเลยจ้ะ ว่าแบบโอเค เพราะว่าจริงๆแล้วความชอบความ passion อ่ะมันเกิดจากสิ่งที่เราทำแล้วเราทำแบบว่าโอเคทำได้ดี ทำได้ดีแล้วก็มีความ create ขึ้นมาอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าความ create มาเรียนรู้เรื่องการ create และถ้าเราเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นอย่างเงี้ย แล้วต่อจากนั้นนะคะ ถ้ามัน impact ให้กับคนหลายๆคนสมมติมีสร้างรายได้แล้วมันก็คือจะเกิดเป็น passion ได้ในที่สุดนะ นะ น้องปูเป็น passion อย่างนี้ไหม พอมีเงินมาก็คือชอบในการทำเค้กขึ้นมาเลยถูกไหม
เออ
อ่า โอเค นะวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูแล้วกันนะว่าเสร็จแล้ว พอเขาสรุปรวบรวมออกมาแล้วนะคะ ว่าเป็นอย่างไรสำหรับคนที่เคยทำมาแล้ว สามก้อนกับสองก้อน อ่ะ สองคนนี้สองก้อน
อันนี้อันนี้ครั้งที่สองอันนี้มันมีครั้งแรกสำหรับงานปั้น
อืม โอเคนะ ครั้งแรกขึ้นมาได้แบบนี้นะคะ เรียกว่าถือว่าโอเคเลยนะ บรรยากาศในห้องประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ เอ่อ เรา control space ประมาณนี้ สามที่นั่งก็คือ max สุดเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็เข้ามา เอ่อ ดูเป็นคอร์สแบบนี้ เผื่อว่า เผื่อ เผื่อ เผื่อว่า เดี๋ยวเราออกไปข้างนอก นะเผื่อว่าอยากรู้ว่าแบบเอออยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะต้องกินข้าวกันแล้วเลทแล้ว
อ๋อโอเค
เด็กกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
ไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคน
อ๋อ เราจะบอกว่าเรามีมีอาหารเตรียมไว้ให้นะเดี๋ยวหายร้อนซะก่อน
อ่ะไปดู โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปกันก่อนเพราะว่าเดี๋ยว เบรกให้คนอื่นทานข้าวนะจะบอกว่ามันก็นี่คือมาแอบส่องก็คือว่าเป็นการเรียนการสอนแล้วกันนะคะก็กับมีคุณครูพี่จิ๊บก็คือเชี่ยวชาญในด้านการปั้นเลยนะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจคอร์สอะไรก็ทักเข้ามา at krupu dot sugaries นะคะวันนี้ไป